สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับปุ้ย JPP นะคะ วันนี้นี่ค่ะมะม่วงค่ะทุกคน วันนี้เอาวิตามินมาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เป็นมะม่วงที่มาจากทางสเปนนะคะเขาก็จะเป็นมะม่วง มันอมเปรี้ยวอมหวานประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน วันนี้ค่ะ เอามะม่วงมาฝากเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็เราก็ทานเป็นของว่างนะคะ หรือว่าในช่วงระหว่างที่เราทำงานแล้วก็รู้สึกหิวขึ้นมา เราก็จิบมะม่วงมารับประทานกันได้นะคะทุกคนนี่ค่ะ วันนี้ปุยก็เอามะม่วงมาฝากเพื่อนๆนะคะ วันนี้ ทีมงานปุ้ย JPP ก็เอามะม่วงมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ อร่อยหอมเชียวค่ะ